เฮาหากันจนพ้อ หนึ่งในล้านซั่นบ่ โอ้ย สิติดลิขสิทธิ์เด้อพี่น้อง พ้อละพัทยา หาแต่โดนพี่น้องเอ้ย หามา 3 ปีละ หาทางขึ้นบ่พ้อ มาพ้อมื้อนี้ โอ้ย งามงามงาม วิวงามพี่น้อง มาเด้อ ไผมาพัทยาแล้วกะ ถ้าบ่มาหม่องนี้ แสดงว่ามาบ่ฮอดพัทยาเด้อพี่น้องเด้อ พระตำหนัก ขึ้นมาชมวิวป้ายพัทยาพี้ ตัวใหญ่ๆ พี้ มาแล้ว มาแล้ว มาพ้อแล้ว วิวงามๆ สวยๆ พัทยา พระตำหนัก อีหยังเกาะ เขาพระตำหนักพัทยา วิวพัทยา ป้ายพัทยาอยู่หม่องนี้ ใหญ่ๆ เนี่ย ทางขึ้น ทางขึ้น ทางลงอยู่หั่นนะ พัทยาซิตี้ บ่ค่อยมีคนเนาะ คนหาบ่ค่อยพ้อ อยู่ด้านบนนี่มีฮอดอันร้านกาแฟพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อย อันย่างเลาะขึ้นเลาะลงนี่ก็เมื่อยละ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิพามาชมบรรยากาศ มีร้านกาแฟอยู่บนเขานี่ สวยงามอลังการ วิวสวย มื้อนี้อากาศดีๆ พี่น้อง มีโอกาสก็เลยได้แวะมา โอ้ เสียงนกฮ้องกิ๊ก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  แม่นผัวข้อยนี่ ผู้สนับสนุน มีผู้เดียวนี่แหละ ถ่ายรูปถ่ายฮอยต่อยๆ ต่อยๆ ให้เมีย โอ้ย แพงเด้ ดมดากเด้เนาะ เทิงเว้าเทิงกัดแข้วหึ่น บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์